บุตร
ใส่
ทำตัวให้มันคือผู้ดีให้พวกมันทั้งเมืองตายใจ
ใส่ซุกแล้ว เอา เจ้าจะเปิด เจ้าท่านนี่พี่น้องสิเห็นเจ้าเนี่ยคนสิเห็น
หลังจากนั้นหาโอกาสไปใกล้ชิดกับองค์ชายคนเมือง
พี่น้อง
ใส่ความสาวความสวยใส่มารยาตาไถปั้นหัวมัน
เรามาจอบเบิ้งผัว มาจอบเบิ้งผัว
น้องสาวของเรา
คอยว่าใส่ซุกแล้วใส่ซุกแล้ว
ผู้ใดเห็นไผก็หลง มันเป็นไปบ่ได้ที่ว่าองค์ชายคนเมืองสิบ่หลงมักหรือมีใจให้แน่นอน
ย่างใส่ให้ซุกแล้ว
ได้โอกาสพอตัวมันหลงมักแล้ว
คอยว่าอาด
ปาดคอมันทิ่มเลยแน่นอน
อาด ซ้อไปใส่มาสันว่าอยู่ทั้งรถไหมล่ะ เอาทั้งรถจะไหนบ่มีเกิบแล้วสนอก แล้วไปจอบเบิ้งผัวข้างๆจะเนาะ
ที่สำคัญ สุขภาพเราก็ค่อยดี
หยาดกันแล้วน้ำกลนก็มา
แผนการของเจ้าถือว่าเป็นสงครามประสาทเพราะตอนนี้การสงครามเราคงจะไปสู่มันบ่ได้เพราะทหารของเราก็มีน้อย
สายจอบพี่น้องมาจอบเบิ่งแฟน ทำงาน เออ
อีกอันหนึ่งสุขภาพเราก็ค่อยดี
เห็นบ่ แล้วบ่ออกเลยเออพูน่ะพูน่ะส่งฮอน mini heart
สุขภาพกายมันก็ยัง พอกัน
โอ้ยโอ้
แต่สุขภาพใจ้
ยโอ ยส่งฮอน mini heart โอ้ยโอ้ย
เกิดมากูบ่เคยแพ้คนที่ยังอยากยืนถึงขนาดนี้
โอ้เออเออ เออเออ
อับอายขายขี้หน้า
ทุ่ม ทุ่มแม่ ทุ่ม ทุ่มแม่
คิดถึงมามือแพ้สงครามในมือนั้น กูอยากอายคน
เออ
มึงได้ยินบ่ กูอยากอายคน
เอาไปจ้า ตายแล้วตายแล้วตายแล้วองค์ชายเป็นอย่างคือต้องมาต่อแหลแท้ แอนแอนแอน
ว้าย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  ว้ายเรียกเรียกอะไร ว้ายว้ายไปว่ากับหัวเนี่ย
อย่าไปอยากน้ำเขา เขาย่างใส่หมูให้กูอยู่
โอ้ยอย่าเฝ้าตายเด้อสิตายอีหลีใจมันอยู่ก่อน
คนห้อง คนห้องใจไว้ไว้ข้างหน้า พี่น้องห้องไว้ไว้ข้างหน้า
เงินเขาเอาไปหมดแล้ว เขาเอาไปหมดแล้ว
ปัดจบ
เออ
ด้วยหัวใจที่หักอายน้องเป็นฝ่ายเสียสละ บ่อาจหาทางขาดอีกนี้คำขอร้อง
ได้ออกฉากออกนึงเนาะ
เมื่อน้องเป็นน้อง น้องดูแล
ได้เท่าไหร่ออกซ้ำนี่ ออกซ้ำนี่จักบาท
ได้ค่าตัวแล้ว
จากใจค่าตัว
เสด็จพ่อบ่มี เสด็จแม่ตายจากแล้ว พวกเขานี่ต้องเบิ่งกัน สู่กันยากนั้นก็ขอรับอาสา
โอ้ยปวด
หลังมาเด้อของความหักอาจสิมีหนทางใด ตัดสินใจไปน้ำเอื่อยพระธิดากุหลาบน้อง ฝากแม่น้องแม่ผ่อนดูแลอายพี่พระองค์
แม่น้องตาปาจา เพคะ อง ความจริงใจไม่น้องทิพย์มอบให้องค์ใจ
ก่อนนี้ต้องให้เล่าเท่านั้นเด้
แล้ว
ผู้อื่นร้องกับสิบ่คือเล่าได้ก่อน
พร้อมทั้งน้องนางแก้วที่ดูแล
อีหลี
ให้เต็มที่ ความจงรักภักดีแม่น้องนี้บ่รังคอย วางใจได้เสือ แม่น้อง
ตอนแล้วบ่
นี่นะ
โอ้หลาน
ทั้งปากทั้งตาเนาะ
เจ้าเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่จะไปแก้แค้นเขาขัดขามาองค์ชายคนเมืองได้ อีบ่อย่างในบ้านเมืองของเราต้องจมปักอยู่ในคงความพ่ายแพ้ หากบางคนเมืองมันบ่ตาย มีคงยังอยู่ในสภาพแบบนี้เป็นตลอดชีวิต
เสด็จพี่เพคะ
เจ้า รับปากได้บ่ว่าที่ทำตามแผนของแม่นมทิพย์
เสด็จพี่ เสด็จพี่ เสด็จพี่เพคะกุหลาบกับน้องๆนะจะทำตามคำสั่งของเสด็จพี่อยู่ค่ะ เสด็จพี่อย่าเป็นอหย่างไปนะเพคะ
อย่าตามมาเธอสิโพสเลยบอกตกลงกันก่อน
โอ้ยเปลี่ยนผีปากกันให้เอาหัวบัดนี้
โพสมื่นสอง
คุณจังไร นั่งรถกลับมา